มีสำริดจะมีฤทธิ์จะมีเดชจะมีบารมีเมื่อท่าน มีมีความเชื่อและมีความศรัทธานะฮะครับก็ ครับ มีความเชื่อและศรัทธาตั้งใจนะครับตั้งใจอธิษฐานนะครับสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดเลยนะครับ ครับฐานะ มั่นคง ยิ่งใหญ่ มหาเศรษฐี อนาคต หน้าที่การงานเจริญเติบโต โอ้โหนี่ใหญ่ใหญ่กว่าทั้งหมดนะฐานนะฐานแข็งแรงเอานี่ยาวเลยนะสังเกตนะครับน้ำตาเทียนเนี่ยฮะครับยาวเห็นไหม ครับ อ้าวหมดแล้ว ไปปั้นเป็นลูกอมอยากกินนะ เอาไว้ไว้ติดตัวถ้า ถ้ามันเยอะก็เป็นสองเม็ดเอาไว้บูชาที่บ้านแล้วใส่ติดตัวไว้เม็ดหนึ่งนะ อะไร เอาเอา
ขณะนี้ก็หลวงปู่ก็กำลัง ทำพิธีสาวน้ำตาเทียนนะครับ เพื่อสืบชะตาต่ออายุให้กับญาติโยมที่มีความศรัทธานะครับท่านที่อยู่ในประรำพิธีนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านก็จะได้รับการลงยันต์ที่หลังมือเป็นลำดับต่อไปนะครับการลงยันต์หลังมือนี้มีค่าบูชาครูสองร้อยบาทนะครับแจ้งให้ทุกท่านทราบด้วยเพื่อที่จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันนะครับวันนี้เป็นรอบแรกสำหรับงานตรุษจีนปีนี้ที่หลวงปู่ท่านเมตตาลงมาทำพิธีลงยันต์ที่หลังมือให้กับพวกเรานะครับทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการลงยันต์ที่หลังมือนี้เป็นการพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีนะครับจากที่มีอุปสรรคก็ให้ผ่านพ้นอุปสรรคจากที่ดีอยู่แล้วก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแบบว่าครบถ้วนกระบวนความกันเลยทีเดียวในช่วงวันปีใหม่วันตรุษจีนนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความตั้งใจเดี๋ยวมาเข้าแถวรอคิวกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โอกาสพิเศษสำหรับวันนี้ครับท่านอาจารย์วันชัยหลวงปู่บอกว่ามีพระหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดพิมพ์เล็กนะครับอยู่ที่ท่านอาจารย์วันชัยปกติก็ให้เช่าบูชาอยู่ที่องค์ละสามร้อย สี่ร้อยบาทวันนี้
ครับก็พิเศษกับทุกท่านอาจารย์แป๊ะหลวงปู่แป๊ะบอกว่าสองร้อยบาท
สองร้อยครับ สองร้อยบาทเท่านั้น
ครับสองร้อยบาทเป็นพ่อทวดพิมพ์พระรอดด้านหลังนี่มีลายเซ็นของสมเด็จธงชัยนะแล้วก็มวลสารพิเศษจะเป็นดินกากยายักษ์จากตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่ทำหลวงพ่อทวดเมื่อปีพศสองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็จะมีข้าวสารหินจากกุนาดูน
ใช่
แล้วก็เขาตอบพระร่วงจากสุโขทัยแล้วก็ผงวิเศษอิทธิเตปัทมังตีนสิงเหมหาราชและพุทธคุณแล้วก็พิเศษสมเด็จธงชัยได้มอบมวลสารมาให้จันแปะแล้วก็ได้ประกอบพิธีปลุกเสกมวลสารแล้วก็ปลุกเสกใหญ่ๆหลายๆครั้งวันที่สิบเอ็ด เมื่อเดือนสิบเอ็ดนะฮะอ้าวเดือนหนึ่งวันที่สิบเอ็ดเป็นวันอายุวัฒนมงคลของอาจารย์แป๊ะ